ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านเช่นเคย ก็นำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเพื่อที่จะได้ ชี้แจง แล้วก็ให้ท่านได้นำไปต่อยอด ในเรื่องของการทำงาน คนเราก็อยากจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่อาชีพการงาน ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม ก็หวังความเจริญ หวังมียศมีตำแหน่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในโลกในสังคมทางนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ชี้ทางไว้เหมือนกัน ว่า ใครก็ตามที่อยากจะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมียศมีตำแหน่งที่เจริญเป็นที่ยอมรับ ก็ต้องอาศัยหลักอย่างนี้ อุฏฐานวโตสติมะโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมการิโน สัญญตัสสะจะธัมมชีวิโน อัปปมัตตัสสะยะโสภิวัตติ อันนี้เนี่ยคือ คำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ ว่ายศ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความหมั่นคืออุฏฐานวโต ผู้มีสติ สติมะโตสุจิกัมมัสสะผู้ที่มีการงานสะอาด นิสัมมการิโนผู้มีความใคร่ครวญปกติใคร่ครวญก่อนทำ สัญญาตัสสะ เป็นผู้มีความสำรวมระมัดระวัง ธรรมชีวิโนก็คือเป็นอยู่โดยธรรมและที่สำคัญก็คืออัปปมัตตัสสะ เป็นผู้ที่ไม่ประมาท มีครูบาอาจารย์ท่านได้ไปถอดความ หรือว่าบางทีมันก็ไปตรงกัน ว่าถ้าผู้ใดก็ตามขยันเอาการงานสะอาด ฉลาดรอบคอบชอบระวัง ตั้งตัวตรงทรงศีลธรรมนำทางถูกปลูกสติดำริชอบ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่า ความขยันหมั่นเพียร ความมีสติ ความที่เป็นผู้มีการงานสะอาดโปร่งใส ความที่รู้จักในการใคร่ครวญจะทำอะไรก็ไตร่ตรองพินิจพิจารณา ให้รู้จักในการสำรวมระมัดระวัง แล้วก็เป็นอยู่โดยธรรม อย่าไปฟุ้งเฟ้ออย่าไปฟุ่มเฟือยอะไรจนเกินไปให้ใช้ชีวิตแบบที่มันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอย่างนั้นแล้วก็ไม่ประมาทอันนี้ล่ะความไม่ประมาท เป็นทางแห่งการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะมีความเจริญรุ่งเรืองก็เอาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประยุกต์ใช้ อย่างที่บอกว่าขยันเอาการงานสะอาดฉลาดรอบคอบอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเช่นเดียวกันก็ลองนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็นำไปต่อยอดไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองตามฐานานุรูปของตนเองสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร